ตื่นเช้าวันนี้ดูท่านางมีความสุขมากกว่าปกตินะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะนางรู้ว่าจะมีของมาเซอร์ไพรส์นั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมีการเปิดกล่องแกะของขวัญให้ลูกหมูล่วงหน้านะคะ ในกล่องก็จะเป็นจักรยานค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญมาจากปู่กับย่าซึ่งเขาซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับเดือนหน้านะคะ
Öppna ค่ะ
แต่เราตัดสินใจที่จะเปิดตอนนี้ก็เพราะว่าอยากให้ลูกหมูได้รีบปั่นเล่นก่อนที่จะสายเกินไปอะเนาะ
Wow, motorcykel Josa! Josa motorcykel!
Varsågod.
Titta! Där, titta! Kom, kom! Titta, kom. Kom på, titta. Det är motorcykeln.
Wow, är det en cykel?
Tja.
Det är
Men och cykla. Mm, mm.
Ja,
Va?
det var nej, det var sönder mig.
Ja, cykla då.
Och det
Framåt.
Så. En gång till. Så. Så cykla.
Fortsätt
Yeah, det är
เออ Vill du ha hjälp?
Nej.
Okej.
Pappa! Finna dig! Kolla dig!
ไป
Pappa gungar.
Kolla! Finna dig!
Nej, det är roligt här. Pappa gungar.
Nej, kom! Kom! Pappa, finna dig! Fin! Det var en kolla!
อืม
Fin den! Finna dig! Barnen!
จักรยานน่ารักมากๆเลยค่ะ ปั่นข้างเดียวเองก็ติดใจเลยเนาะ ต่อไปก็คงจะได้ปั่นไปโรงเรียนแทบทุกๆวันเลยแหละ ถ้าหิมะไม่ตกก่อนอะนะ แต่สำหรับของขวัญปีนี้ก็ขอขอบคุณคุณปู่กับคุณย่ามากๆค่ะ ที่เดาใจได้เก่งมากๆเลยว่าหลานอยากได้จักรยานสีชมพูอะนะ
Come to mommy. Come to mama.
ออกมาข้างนอกสักพักใหญ่กันแล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวเย็นกินกันค่ะ
Come.
ซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเมนูเคลียร์ของออกจากตู้แข็งนะคะ ซึ่งก็เป็นน่องสะโพกไก่นั่นเองนะคะ ที่ละลายเรียบร้อยแล้วอะเนาะ และเมนูวันนี้ยุก็จะทำเป็นไก่ย่างข้าวเหนียวค่ะ ซึ่งจะเป็นเมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อยได้ใจพ่อกับลูกเขานะคะ ถึงกับขั้นแบบยกนิ้วให้เลยนะ ซึ่งยุจะทำเป็นไก่ย่างน้ำผึ้งพริกไทยดำนะคะ ปกติยุจะทำไม่บ่อยหรอกอะนะ ซึ่งส่วนมากแล้วยุจะทำเป็นไก่ย่างตะไคร้ซะมากกว่า แต่วันนี้แฟนเขาเสนอมาว่าทำไมอ่ะเธอไม่ลองใส่แบบไก่น้ำผึ้งดูล่ะ จะซื้อมาให้เธอมาตั้งหลายกระปุกแล้วนะ ไม่เธอเห็นกินมันเลย แต่เราก็เออลืมไปเนาะ โอเคงั้นเราก็จัดไปเลยจ้า เป็นไก่ย่างตะไคร้เมนูนี้นะคะ ซึ่งยุจะไม่เอาน้ำซอสทิ้งนะคะ เราก็จะเอามาทาทาทากลับไปเรื่อยๆจนกว่าไก่มันจะสุกให้ทั่วถึง แล้วนี่ก็เป็นเมนูของไก่ที่เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย มันก็จะดูออกไหม้ๆหน่อยอะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่เป็นอุปสรรคแห่งความอร่อยของเรานะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไก่น้ำผึ้งของดิฉันวันนี้ค่ะ เป็นเมนูที่น่ากินมากๆเลย เป็นเมนูหนึ่งที่ง่ายๆ กินแบบตามใจเราอีกวันหนึ่งนะคะ ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยไหม
Ja. Bye bye. Titta.
Say yummy.
Säger mig.
Det är yummy.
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 อร่อยเนาะ Yummy.
Jag gör mig.
Yo yummy โอเคค่ะ
Ja.
เห็นหรือเปล่าล่ะ ดูจากคนรีวิวแล้วอ่ะ ก็คืออร่อยจริงๆค่ะ ไม่จกตานะ เพราะเมโลเป็นคนที่เขาถ้าชอบแล้วก็คือจะบอกว่าอร่อย แต่ถ้าไม่ชอบแล้วก็คือแลบลิ้นแปลแลบเลยค่ะ บอกว่าอย่าแหยง <laughs> แต่อันนี้ก็คืออร่อยจริงๆนะคะ ถึงหน้าตาจะดูแบบไหม้ๆนิดนึง เพราะว่าเราลืมไปเนาะว่าน้ำผึ้งพะโล้กับความร้อนมันก็จะไหม้เร็วหน่อยอะเนาะ แต่นี่ก็ไม่เป็นไร มันก็อย่างที่บอกก็คือมันไม่ใช่อุปสรรคของความอร่อยนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนค่ะ เป็นเมนูเย็น มื้อเย็นนะคะ ที่อร่อยอีกมื้อนึงเลยนะ ถ้าใครเห็นแล้วก็ลองทำตามดูนะจ้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย